สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุน้ำในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 นะคะ ชาวธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีมีน และก็ราศีพิจิกนะคะ บุญภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทย วันที่แต่ละราศีจะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็คำทำนายอาจจะมีสลับสับฟังก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็ คนรักของคุณนะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ อัศวินถือถ้วย 7 เหรียญ 1 ถ้วย The High Priestess 5 ถ้วย ราชินีถือไม้เท้า Wheel of Fortune 1 ไม้เท้า คุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะมี1ไม้เท้า1ถ้วยขึ้นมานะคะ Magician 4 ดาบ พลังงานของชาวธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยขึ้นมาใบแรกนะคะ แล้วก็มี1ถ้วยนะคะ ใจดีมีเมตตาเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคุณนะ แต่คุณก็มีลิมิตของคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะใจดีกับคนไปทั่วนะคะ คุณก็ดูอยู่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มีพลังงานบวกให้กับคุณ คุณก็มีพลังงานบวกให้กับเขา ถ้าใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มีพลังงานลบๆใส่คุณ คุณก็สู้คุณพร้อมปกป้องตัวของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่รอบรู้ ทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง ทำงานเก่งนะคุณนะทีนี้ถือไม้เท้าก็คือคนขยันทำงานเก่ง มีไฟในการทำงาน ทำงานและมีความสุขนะคะ ถ้าไม่มีงานทำแล้วจะเครียดนะคุณนะคะ บางคนในเดือนนี้คุณจะมีซิกเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นนะคะ ชาวธาตุน้ำบางคนที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะสี่ดาบเห็นไหมปางตายเลยนะคะ ความรักของคุณกับเขาในครั้งนั้นนะ บางคนคุณกับเขาทะเลาะกัน แล้วก็จบกันไปนิ่งเงียบกันไป ต่างคนต่างไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ คนคนนี้เขาทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบว่า รักคนยากนะ ตอนนี้นะ คุณไม่ได้เปิดใจกับใครง่ายๆนะคะ แต่ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณรักจริง หนึ่งถ้วยเห็นไหม หนึ่งถ้วยอัศวินถือถ้วย คุณได้รักใครแล้วคุณรักจริง พร้อมดูแล พร้อมเอาใจใส่ พร้อมมอบแต่พลังงานดีๆ สิ่งที่ดีๆ มอบความรักที่บริสุทธิ์ใจให้กับคนคนนั้นนะคะ แต่ในทางกลับกันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมอบให้กับเขาทั้งหมดนั้นนะ คนของคุณที่ผ่านมาเขามองไม่เห็นค่าในตัวของคุณนะคะทำลายความรักของคุณกับเขาพังไปล้มไป จึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เลือกความรัก และก็ไม่ได้รักใครง่ายๆ ตอนนี้นะ คุณคิดว่าถ้ามีความรักอีกที คุณขอมีความรักที่จะเข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวกับคุณเท่านั้น นะคะ และตอนนี้คุณกำลังรอคอยคนรักที่ดี คนที่ใช่ของคุณอยู่ในตอนนี้ นะคะ คุณคิดว่าเมื่อถึงเวลาคนรักที่ดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะพบเจอความรัก คนรักในราศีไหนธาตุไหน วันไหน แล้วก็เป็นคนดี เป็นคนใจดีหรือคนมีอีโก้ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอดูดวงความรักครั้งใหม่ให้กับชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ สามดาบ ชาวธาตุน้ำ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ เขาเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมา ความรักของคนคนนี้เขาก็ได้หรือคู่ของเขาก็ได้ที่ไปดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ ทำร้ายหัวใจกันนะคะ จึงทำให้พลังงานของเขาผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ และคนคนนี้เขาก็มีแนวคิดที่ว่าถ้าเขามีความรักอีกที เขาจะไม่ทำร้ายหัวใจคนรักของเขาอย่างเด็ดขาด เพราะว่าเขาพบเจอมาแล้วมันทุกข์นะคะ เขาจะเข้ามามอบความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคู่ของเขาเท่านั้นนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาจะเข้ามาพยายามในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะพายเรือให้คุณนั่งเห็นไหม เขาจะเข้ามาเอาอกเอาใจคุณ พายเรือให้คุณนั่ง ให้ความรักของคุณกับเขาถึงฝั่งไปพร้อมๆกันนะคะ Judgment คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ เขาเข้ามาแล้วเขาจะเป่าประกาศให้ทุกคน บนโลกใบนี้ได้รู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ จะเข้ามาเป็นคู่ของเขาที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพลังงานความรักในครั้งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลผลักให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเคยทำบุญร่วมกันมานะคะ Chariot เขาอาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนไทยแล้วก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนไทยแล้วก็ได้ที่อยู่ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดนะคะ คนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ 5 ดาบเห็นไหมเขาเคยผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมา เขากับคู่ของเขาทะเลาะกัน ความคิดไปคนละอย่างศีลไม่เสมอกัน ต้องจบกันไปพังกันไปนะคะ โอ้ เห็นไหม9เหรียญนะคะ ในวันที่เขาจบกับความรักมา ทำให้เขามาโฟกัสในเรื่องของการงาน เดินทางทำงานทำงานตลอดคนคนนี้นะ แล้วก็หาเงินเก็บเงินเห็นไหม เงินอยู่ข้างหลังเขา อยู่ข้างหน้าเขา ล้อมรอบตัวเขานะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีเงิน เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทองของเขานะคะ และเขาก็เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง เขามีเงินใช้เงินจ่ายชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ของเขานะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ได้มีเงินใช้เงินจ่าย เขาก็มีความเหงาอยู่ในตัวเขานะคะ เขาก็อยากจะได้ความรักที่ดี ที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งเหรียญเติมเต็มให้กับเขาเป็น10เหรียญ และเขาก็จะมีความสุขที่สมบูรณ์แบบนะคะ เขารอคอยคนรักที่ดีเท่านั้น และเขาจะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะอัศวินถือเหรียญเห็นไหมคนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะไพ่แห่งการเดินทางขึ้นมาทั้ง3ใบแล้วนะคะ เขาต้องการความรักที่ดี ความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับเขา อีกหนึ่งเหรียญก็คือคุณ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาจะให้ค่าให้เกียรติคุณ เข้าไปที่ไหน เดินทางไปทำงาน เดินทางไปทำธุระที่ไหนที่ไหน เขาก็จะมีคุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะคนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ โอ้ พลังงานของชาวธาตุดินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ เห็นไหม เขาจะอยู่ข้างๆคุณ เขาจะไม่ทำร้ายหัวใจคุณ คุณทำอะไรไม่เข้าใจอะไร เขาจะคอยให้คำปรึกษาคุณอย่างดี คุณก็เช่นกัน คุณก็จะดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีคุณกับเขาต่างคนต่างดูแลกันและกัน จะไม่ทำร้ายหัวใจกัน จะพูดจะคุยกันด้วยสิ่งดีๆ พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณนะคะ สามไม้เท้านะคะ ในวันที่เขาจบกับความรักมา เขาก็มายืนรอคอยคนที่ใช่ เขาทำงานไปด้วยแล้วก็รอคอยคนที่ใช่ไปด้วย เฝ้ามองว่าคนที่ใช่ของเขาเมื่อไหร่จะมาเนาะ เขารอคอยมาตั้งนานแล้วนะนะคะ เขาก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ เด็กถือดาบ บางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เขาเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กนะคะ ถ้าเขาได้รักใครแล้วเขาจะหึงจะหวง ขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจ ที่เขาหึงเขาหวงเพราะว่าเขารักคุณนะคะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมาปกป้องคุณมาดูแลคุณนะคะเขาถือโล่เอาไว้เห็นไหม เขาจะไม่ยอมให้อุปสรรคและปัญหาต่างๆ เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอย่างเด็ดขาด เพราะว่าเขาเจอมาแล้วเห็นไหม เขาเจอบททดสอบมาเรียบร้อยแล้ว เขาทุกข์นะคะ เขาจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณ มาดูแลความรักของคุณกับเขาอะให้อยู่เคียงข้างกันและกันจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ สองไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่ง ฉลาด สติปัญญาดี ก็อาจจะเก่งภาษาสองภาษาขึ้นนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นโลกของเขาทั้งใบ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขาถือคุณไว้ เขาจะไม่ยอมปล่อย เขารักคุณ คุณคือความสุขของเขานะคะ Strength จากคนที่มีอีโก้เด็กถือดาบ Strength เอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เขาจะเข้ามายอมคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เขาจะเข้ามามอบความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ เขาจะรักคุณ ไม่มีที่สิ้นสุดจะรักคุณตลอดไปนะคะ The Empress เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาจะมีคุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาจะเข้ามาให้คุณค่าให้เกียรติคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง ในหัวใจของเขาอาจจะมีแต่ความชัดเจนให้กับคุณ จะไม่มีอะไรปิดบังคุณ และคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะอยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ห้าถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักคนยาก ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะ เห็นไหม มีคนเข้าหาเขาไม่ได้สนใจใครนะคะ ตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องของการงาน และเขาก็รอคอยคนที่ใช่ของเขาที่จะเข้ามาเป็นความรักที่ดีของเขาเท่านั้น ใครก็ตามที่จะเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาเขาไม่สนใจเขาไม่เอา รอคอยคนที่ใช่คนรักที่ดีของเขาเท่านั้นก็คือคุณนะคะ สี่ไม้เท้า คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ เขาคิดกับคุณไปไกลถึงการที่จะมาลงหลักปักฐานกับคุณ แต่งงานกับคุณ อยู่กับคุณอย่างมีความสุข อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ และเขาก็คิดอยากจะมีลูกกับคุณด้วยนะคะ เดวิล คนคนนี้เมื่อเขาได้รู้จักคุณแล้ว เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาคลั่งไคล้หลงใหลเสน่หาราคะต่อคุณสุดๆ มีไฟเสน่หาราคะต่อคุณอย่างแรงกล้านะคะ คนคนนี้ก็อาจจะคิดกับคุณไปไกลถึงการที่อยากจะมาอยู่เคียงข้างคุณ อยากจะมีโมเมนต์ดีๆกับคุณ อยากจะมาแต่งงานกับคุณ อยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ราชินีถือถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดี นะคะ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี จะมาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับคุณ นะคะ แต่ดูภายนอกของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่เหมือนคนมีอีโก้นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งในสเตรนแล้วก็เด็กถือดาบนะคะ แต่ภายในใจของคนคนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน เขาจะเข้ามามอบความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ นะคะ และเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดีเหลือเกิน เหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับเขาเนี่ยเขาจะเข้ามาคลั่งไคล้หลงใหลเสน่หาราคะต่อคุณสุดๆ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขานะคะทำให้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นี่เขารักคุณ คุณไปอยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ The Hierophant และคนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของเขานะคะ เมื่อคุณกับเขาได้รู้จักกันแล้ว คนคนนี้เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณตลอดเวลา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณแล้วเขามีความสุข นะคะ หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้เขาจะเข้ามาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ นะคะ เห็นไหมเมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาถือคุณไว้ และเขาส่องเขามองคุณอยู่ตลอดเวลา ส่องมองคุณแล้วก็คิดถึงคือนึงหาคุณสุดๆ เอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้ เอาคุณออกจากใจไม่ได้ นะคะ สองถ้วย โอ้ มาแล้วนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมา คนรักเก่าในอดีตชาติที่ได้มาพบมาเจอกันนะคะ เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอกันได้เห็นกันแล้วนะ คุณกับเขาจะเอากันออกจากหัวไม่ได้ คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ พลังงานของคุณกับเขาจะดึงดูดเข้าหากันและกัน คุณกับเขาจะรู้สึกเหมือนกันเลยนะคะว่าได้พบได้เจอคนคนนี้แล้วทำไมรู้สึกว่ารักเหลือเกิน มีความผูกพันเหลือเกิน เพิ่งคุยกัน เพิ่งรู้จักกัน ทำไมรู้สึกว่าเหมือนรู้จักกันมาตั้งนานนะคะ พลังงานของคุณกับเขาจะรักจะหลงกันสุดๆ กันออกจากหัวไม่ได้ อยากจะอยู่เคียงข้างกัน อยากจะพูดอยากจะคุยกันอยู่ตลอดเวลา กลางคืนมานอนไม่หลับ คิดถึงกันถึงหากันสุดๆนะคะ คุณกับเขาจะรักกัน จะอยู่เคียงข้างกันจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ เห็นไหมสองถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้าขึ้นมาตรงกันนะคะ คนคนนี้เขาเคยจบกับความรักมาก่อน ความรักพัง ความรักไปต่อกันไม่ได้นะคะ พลังงานของเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ หนึ่งเหรียญโอ้ดีมากๆเลยไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปย์คุณนะคะ เพราะว่าเขาถือเหรียญมาเหรียญใหญ่เบ้อเร่อ เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ ไม่แน่นะ เมื่อคุณกับเขาได้พูดได้คุยกันสักพักหนึ่ง คนคนนี้เขาอาจจะนำเงินก้อนนี้มาขอคุณแต่งงานก็ได้ นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาอ่ะไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณคิดกับคุณไปไกลถึงการที่ จะมาลงหลักปักฐานกับคุณอยู่กับคุณเป็นครอบครัว เป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง เขาจะมาดูแลคุณทุกอย่าง โอ้ The Sun The Sun แล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นมาติดๆกันนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะเข้ามามีรักที่มั่นคงให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ The Tower ชาวธาตุน้ำบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคนคนนี้แบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อยู่ดีๆ คุณก็ได้พบได้เจอคนคนนี้ นะคะ บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะทักมาหาคุณทางสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วก็ไปพบไปเจอเขาก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ไปพบไปเจอคนคนนี้แบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ ราชินีถือเหรียญ โอ้เห็นไหมคนคนนี้เขามองคุณดีมากๆเลยนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมอยู่ในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณก็เป็นคนสวย คนดูดีมีเสน่ห์ น่ารักสำหรับเขาที่สุด นะคะ คุณดีเลิศเลอ perfect ถูกสเปคเขาทุกอย่าง คุณดีไม่มีที่ติ The Empress นะคะ เขารักคุณ เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เป็นคนที่จิตใจดี จิตใจที่มีความหนักแน่นมั่นคง นะคะ จึงทำให้พลังงานของคนคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่หายากเหลือเกิน ดีเลิศเลอ perfect ขนาดนี้ ถ้าเขาปล่อยคุณหลุดมือไป เขาคงจะหาผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีเลิศเลอ perfect เช่นคุณไม่ได้อีกแล้ว จึงทำให้พลังงานเขาไม่ยอมปล่อย เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งตัวและหัวใจของคุณ พาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขา เดินร่วมทางร่วมชีวิตไปกับเขา อยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต นะคะ นี่คือพลังงานความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ